สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ บอนสีนะครับบอนสี ต้นนี้ชื่อว่า นกกระทานะครับนกกระทาสวยงามครับสไตล์บ้านๆนะครับ บอนสไตล์บ้านๆวันนี้นะครับนกกระทาวันนี้ผมจะ นำมาเพื่อนๆมา ปลูกกันนะครับปลูกนกกระทากันนะครับมาดูอุปกรณ์ครับวันนี้ ในการปลูกบอนสีของผมนะครับ ที่ใช้คือขุยมะพร้าว นะครับขุยมะพร้าวแช่น้ำสองคืนครับ แช่น้ำนี่เราแช่น้ำแล้วสองคืนครับกับดินถุงครับดินถุงทั่วไป ดินถุงผมใช้อัตราส่วนนะครับ ระหว่างขุยมะพร้าวกับดินถุงคือหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับอัตราส่วนเท่ากัน เมื่อได้ วัสดุปลูกมาแล้วนะครับเราก็เอามาผสมในกระบะนะครับผสมให้เข้ากันนะครับอันนี้ผมผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผสมไว้เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ถึงวิธีการปลูกแล้วครับ อ่าครับ ใส่ลงไปครับประมาณ ครึ่งหนึ่ง ครับ ครึ่งหนึ่งของกระถางผมใช้กระถาง หกถึงแปดนิ้วนะครับแล้วแต่เพื่อนๆใช้ สิบนิ้วก็ได้ครับ ครับอันนี้ใส่ต้นลงไปครับ จากนั้นใส่ ใส่พวกวัสดุปลูกให้เต็มกระถางนะครับ ครับ เว้นพื้นที่ไว้หน่อยนึงเพื่อเราใส่ไว้ใส่ปุ๋ยนะครับ เพื่อนๆนะครับเมื่อ ปลูกเสร็จแล้วอย่าลืมใส่ปุ๋ย ออสโมโคสสูตร สิบสาม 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 นะครับ แล้วก็ใส่สตาร์เกิลจี เพื่อป้องกันเชื้อราแล้วก็หนอนแมลงกินนะครับ แค่มีแค่นี้เองครับการปลูกบอนนกกระทาก็เสร็จเป็นเสร็จเรียบร้อยครับเสร็จแค่นี้เองครับไม่ยุ่งยากครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แด่เพื่อนๆบ้างครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ